ว่าแต่บุญมีงานดีใส่ก็ต้องไปหรอกจะเลยสิบ่มีแห้งกับสิจะได้แต่ละเนาะจะสิก็เป็นภาษากันเลยอย่าว่าหลายต่อแต่ว่าการสิต้องไม่แก่เป็นเจ้าตอนนั้นละเนาะ เนี่ย รอบแบบมีสติ มวนแบบนี้สไตล์เป็นผู้สาวยุคใหม่ใจต้องการได้ ส่วนกันมาเข้าแถวยืนเรียงหน้ากระดานออกลีลาตามมาตรฐานไทยบ้านสอน ว่าโจเด้ ฮอนเอาฮอนเอาฮอนลาฮอนผู้ใดงอกนั่นเป่ามือฮอนเอาฮอนเอาฮอนลาฮอนผู้ใดมันนั่นละให้เจ้าไปฮอนเอาฮอนเอาฮอนลาฮอนผู้ใดเศร้าไม่แม่นเท่าเพศตะคอนใดคือเก่าพอแล้วแรงมวนตัวเก่านี่แหละหมู่เฮา ถอยสารพาลบอกแล้วว่าใหญ่หนูห่าวแต่เพียงแรก
กูยานเขาว่ากูเฒ่า
ขอ ลำสีนั่นแน่จักก่อนจังกับเมื่อนอนเมื่อนอนจัดให้น้องแน่แต่ว่าจังสิที่ลำได้บ่นอยาสิขอนำหมอลำซ้ายตามสไตล์ดีเด้อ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 นั่งเด้อโอ้ยไป